ยังอยู่ฝ่ายบอกก็กลับบ้านแล้วกลับให้ยังไงบอกวันอาทิตย์ก็มาแล้ว จบพอดีเลย
จบเลยนะ อ้าว จบเพนะสามชุด
ถ่ายแล้วจบพอดีเลย
ไปใส่สามชุดไป ชุดท้าย สามชุดนี่ไงผู้หญิง
แอบถ่ายเสื้อแดงสิค่ะ
เสื้อแดงนะครับผม ผมอยู่เสื้อแดงครับผม
แอบถ่ายเสื้อแดงสิค่ะ
ครับครับครับเสื้อแดงมัน สีแห่ง
เขาบอกว่า
โชคลาภครับ อืม
อยู่ตรง
นี้ให้โชคลาภไม่มีปัญหาครับสปมยห
แล้วเราจะกลับวันไหนอ่ะ
ได้ไปได้เจ็ดล้านเฮ้ยไม่ใช่ไม่ได้คนได้อยู่หลังได้
ต่อต่อ
อ่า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 โอเคครับแบงค์ร้อยทอนห้าสิบนะครับ
มีไหม
มีอีกไหมครับมีอีกไหมสั่งอีกไหม
สั่งค่ะแต่คิดแต่คิดไม่เสร็จเลย
คิดไม่เสร็จเลยนะกี่คนผมคำนวณให้ไง
คิดว่าจะให้ใครบ้าง
เอาไปฝากเขาได้อะไรได้โอ้โหเป็นคนที่มีน้ำใจกลับไปบ้าน